สวัสดีจ้า สวัสดีจากบ้านสวนยินดีค่ะ มื้อนี้พาเพื่อนๆมาเบิ่งผักสาบนะคะ สังเกตเบิ่งจะเห็นว่าเอ้าผักสาบบ่มีใบนะคะ พี่บัวตัดใบมันทิ้งนะคะ เพราะว่ามันเริ่มเป็นแบบนี้นะคะ มันเหลืองแล้วก็จะทิ้งใบนะคะ ซึ่งเป็นธรรมชาติของผักสาบช่วงนี้นะคะ หน้าหนาวหน้าแล้งเนี่ยนะคะ มันจะเริ่มทิ้งใบเนาะ ก็จะแบบเหลือแต่เงามันแบบเนี้ย เนี่ย เนี่ยแบบเนี้ย เนี่ย ก็เลยทำการตัดใบมันออกเลยนะคะ ใบขี้ห้ายๆเนี่ยก็ตัดทิ้งไปเลย รอให้มันออกยอดใหม่ เอ่อ ช่วงหนาวถึงลูกค้าได้ผักสาบไปรดน้ำแบบสม่ำเสมอ แต่ว่าอัตราการแทงยอดของเขาก็สิบ่ บ่ค่อยงามเหมือนหน้าฝนนะคะ ยอดใหม่ก็สิออกมาอยู่ แต่ว่าก็สิแบบแทงยอดช้าจักหน่อยเนาะ มันก็เป็นช่วงหนาว เป็นธรรมชาติของมัน นี่เบิ่งวิธีการอั่นเอาเหง้ามาลงดินนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นส่วนเหง้าของมันนะคะ เราจะบ่ถมมิดนี่นะ เราจะบ่ถมมิด เราจะถมแบบให้มันอั่นมีส่วนเหง้าโผล่ขึ้นมาประมาณข้อนิ้วหนึ่งนะคะ นะคะ ส่วนข้างบนถ้าลูกค้าได้ไปแล้วมันบ่งามก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ นี่ตัดทิ้งแบบเนี้ย อันนี้ก็ตัดทิ้ง เอ่อ พวกนี้เงาค่อนข้างใหญ่และก็สมบูรณ์นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะรอให้มันได้สักประมาณสองอาทิตย์ขึ้นไปนะคะ ถึงจะพร้อมส่งลูกค้าอีกรอบนึงนะ แต่ว่าคันลูกค้าผู้ใดอยากได้ก็รับสภาพมันได้ก็จะส่งแบบนี้นะคะ คือพวกนี้เงาเขาสมบูรณ์มากนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องเอาไปเพื่อมันแทงยอดขึ้น อันนี้เอาเพิ่งเปลี่ยนดินให้เขาแล้วก็เติมปุ๋ยขี้ไก่ให้เขาด้วยนะคะ ช่วงนี้ผักสาบก็ทิ้งไว้สามสวนเนาะ แต่ว่าลูกค้าก็ถ้าลูกค้าสนใจก็ทักมาได้นะคะ สวนใดพร้อมส่งพี่บัวก็สิส่งให้ก่อนนะคะ เพราะตอนนี้ก็จะมีเอ่อทิ้งไว้อยู่บึงโขงหลงประมาณสักสามร้อยต้นนะคะ อยู่พรเจริญอีกประมาณร้อยกว่าต้นนะคะ แล้วก็สวนอีกที่หนึ่งประมาณสองสามร้อยนะคะ ก็ทยอยส่งได้อยู่ ผักสาบของเราก็จะมี มีส่งเรื่อยๆนะจ๊ะ แต่ว่าสภาพมันก็สิถ่ายรูปให้ลูกค้าเบิ่ง แจ้งลูกค้าตามแบบตามฤดูกาลเนาะ เพราะว่าผักสาบแต่ละฤดูกาลสภาพมันจะบ่คือกันเนาะ นี่นะคะ ตัดออกหมดเลย ใบที่มันเหี่ยนๆที่มันแบบบ่งามเราก็ตัดทิ้งอัน เห็นว่าใบที่มันขึ้นมาใหม่ก็จริง แต่ว่ามันบ่ค่อยใหญ่แล้วก็บ่ค่อยงามคือช่วงหน้าฝนนะ ช่วงหน้าฝน แค่สองสัปดาห์ที่ยอดออกนะคะ ใบสิใหญ่งามนะคะ นี่สองสามสัปดาห์ใบก็สิแบบค่อนข้างจะแกร่นจักหน่อยเนาะ นี่นะคะ หลังปีใหม่ก็จะมีคิวส่งทยอยส่งให้ลูกค้านะคะ จะเอาอีกสวนหนึ่งให้นะ สวนปูสวนยาให้นะคะที่ สวนของเจ้าของก็จะเหลืออีกประมาณจักพักไว้จักสองอาทิตย์เนาะ โอเคค่ะ ผู้ใดต้องการผักสาบก็ทักมาได้นะคะ ไลน์ ไอ ดี กระตั้วบัวนะคะ K R A T U A B U A นะคะ เดี๋ยวจะใส่ในคอมเมนต์ปักหมุดนะคะ